กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับทั้งในส่วนของ YouTube นะครับ Facebook และก็ส่วนในห้อง Zoom เองก็ตามนะครับก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ ห้า เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับใครที่อยู่ในช่อง YouTube ก็กดติดตามช่องใครที่อยู่ในเพจกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆไม่พลาดไลฟ์หรือรายการดีๆจากช่องของเราที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆ produce ออกมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆวางกลยุทธ์วางรูปแบบนะครับในการที่จะเป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนเรื่องของการเทรดนะครับที่จะเอามาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาจากช่องของเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์เปิดบัญชีกันได้ทันทียังไงเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าการเปิดบัญชีกับเรานะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของ member เองก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายถูกไหมนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วกันครับให้ทำให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากเข้าเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มไปเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงใครที่อยากเข้ามารับชมในห้องซูมนะครับจากแพลตฟอร์มที่เป็น Facebook หรือ YouTube นะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับก็เวลาที่ผมส่งลิงก์ในส่วนของ Zoom ให้ก็จะส่งเข้าไปในห้องกลุ่มนั่นแหละครับนะเพราะว่าบางทีบางครั้งบางคราวเนี่ยในส่วนของแพลตฟอร์มมีปัญหาการออนไลน์การอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามารับชมในห้องซูมได้ตามปกตินะครับเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับมีแชทเข้ามาแนวโน้ม บี ที ซี จะย่อมาไหมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงผมสรุป บี ที ซี ให้ตอนท้ายนะครับคุณคุณแพนใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับคุณแพนนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้ายแล้วกันนะครับนะมาครับบทวิเคราะห์รอบค่ำอัปเดตกันหน่อยครับราคาในรอบค่ำของเราเป็นยังไงบ้างมุมมองทิศทางนะครับเปิดภาพเดือนกันก่อนคือสิ่งที่เรากังวลนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าผมจึงไปให้น้ำหนักเก็งกำไรในส่วนของการ sideway ของเดือนเมษาซะเยอะแต่ยังไงซะก็ตามวันนี้เพิ่งจะวันที่ห้าต้องบอกว่าต้องพึงระวังใครที่ตอนนี้อย่างอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับคือเทรนด์น่ะมันหลุดการ sideway down ลงมาจริงก็คือหลุดในส่วนของ wave พักตัวลงมาจริงแต่มันมีความกังวลครับก็คือในส่วนของแท่งเดือนนี่แหละที่เรากังวลถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องระวังแรงกดดันตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับราคายังไม่สามารถกลับมายืนเหนือ เอ็ม เอ็น สาม ได้นะครับเพราะนั้นในส่วนของ เอ็ม เอ็น สาม คือเทรนด์นี้นะครับถ้าราคากลับขึ้นมายืนได้จริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวเราวางแผนกันต่อครับในการ follow trend ในการที่จะเก็บเป้าด้านบนกันต่อนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับยังมองเป้าด้านบนอยู่บริเวณ สอง พันสองร้อย สำหรับภาพ time frame ระดับเดือนนะครับซึ่งคิดว่ามันจะมี wave wave หนึ่งแหละที่ขึ้นไป สองพันสองร้อย ผมส่วนตัวผมให้คิดว่าถ้า wave นี้เกิดมีโอกาสจะเกิดขึ้นใน wave นี้นะครับสำหรับเป้า สองพันสองร้อย นะครับนะนี่เป็นภาพเดือนนะเดี๋ยวเราไปดูภาพของสัปดาห์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์จริงๆใครยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ภาพเดือนนะครับไปดูภาพเดือนกันก่อนละกันนะครับในเรื่องของความกดดันแรงกดดันของภาพเดือนที่ผมยังกังวลอยู่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงขนาดแบบเอ้ยเปลี่ยนมาขึ้นแล้วไล่แล้วนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าต้องบอกว่าหลังจากที่มีการเบรกแนวต้านนะครับที่เป็น sideway down ระดับสี่ชั่วโมงออกมาเนี่ยต้องบอกว่าต้องถอนคันเร่งในส่วนของการเก็บ sideway down แล้วนะครับแล้วก็ต้องมาวางแผนในส่วนของการเก็บในหน้า long กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ภาพของสัปดาห์กันบ้างนะครับภาพของสัปดาห์จริงในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการส่งสัญญาณกลับตัวเข้ามาแต่เนื่องจากครับสัญญาณของกรอบสี่ชั่วโมงและ day เนี่ยมันมีการสร้างฐานที่เป็น sideway down อยู่แต่นะครับแต่มันมีการเบรกออกมาอยู่เหมือนกันในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามีโอกาสครับที่บริเวณ ดับเบิลยู สอง จะรับอยู่นะครับเพราะนั้นการที่ราคาจะตั้งฐาน ดับเบิลยู สอง นั่นหมายความว่าจะเกิดภาพนี้เกิดขึ้นครับตั้งฐานตอนนี้ทดสอบ ดับเบิลยู สอง ไปที่เรียบร้อยนะครับอาจจะมีการยกตัวกลับขึ้นมาครับทดสอบ ดับเบิลยู สาม ก็ได้และอาจจะย่อก็ได้แล้วก็ค่อยมาเบรกอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่ามีการตั้งฐานบริเวณนี้เกิดขึ้นครับทีนี้ถามว่าในการที่จะ sideway ออกมานะครับทำไมผมให้น้ำหนักว่าเอ๊ะอาจจะทดสอบ ดับเบิลยู สาม แล้วถูกทุบลงมาก่อนเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกผมมีความกังวลในส่วนของแท่งเดือนนะครับมีความกังวลในส่วนของแท่งเดือนก็คือเนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้นี่แหละนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาน่าจะยังไม่ได้กระชากหรือวิ่งทันทีทันใดอย่างที่บอกผมยังให้ภาพการ sideway ในส่วนของเดือนเมษาอยู่เพราะฉะนั้นการ sideway นะครับมันมีกรณีของการเบรกสี่ชั่วโมงออกมาถูกไหมเบรกการ sideway down ขึ้นมาพอมันมีการเบรกการ sideway down ขึ้นมาแต่ภาพของเดือนยังให้น้ำหนักของ sideway เพราะนั้นผมถึงยังมองว่าในส่วนของภาพ week นะครับอาจจะมีการ sideway แถวนี้ก่อนนะครับมีการทดสอบเล่น ดับเบิลยู สาม มีการทดสอบเล่น เอ็ม เอ็น สาม ก่อนบ้างแถวนี้ก่อนนะครับทดสอบก่อนแล้วอาจจะถูกทุบกลับลงมาเล่นแนวรับบริเวณ ดับเบิลยู สอง ได้ในกรอบนี้นะครับแต่ก็จะอาจจะมีโอกาสครับกินเวลาอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนอย่างที่ผมบอกคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงเรายังอยู่ในช่วงของเวฟสองนะครับยังอยู่ในช่วงของ wave สองที่ wave สองยังไม่ถูกเบรกขึ้นมาแบบเบรกเป็นเทรนขึ้นเสียทีเดียวนะครับเพราะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าภาพของการที่เป็น sideway down เนี่ยอาจจะลดลงไปแต่จะเป็นการ sideway ออกข้างแทนนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น sideway ออกข้างแทนซะมากกว่านะครับแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้เห็นการเบรกตรงนี้นั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับขา buy ว่าราคามีโอกาสที่จะไม่หลุด ดับเบิลยู สอง ครับจุดนี้น่าสนใจการเบรกขึ้นมามันแสดงถึงการสร้างฐานราคาที่ ดับเบิลยู สอง เอาไว้นะครับจุดนี้จึงเป็นประเด็นแต่ถามว่าจะเบรกแล้ววิ่งเลยหรือเปล่าก็ยังนะครับผมคิดว่า sideway ออกข้างก่อนเนี่ยนี่คือนัยยะสำคัญของภาพใหญ่ภาพรวมที่มองนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาหากลยุทธ์วางกลยุทธ์กันต่อในกรอบตรงนี้นะครับอย่างที่บอกครับเมื่อสักครู่เราได้เห็นการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับในกรอบสี่ชั่วโมงที่เรามองว่าเป็นการ sideway down อยู่นะครับเบรกขึ้นมาให้เห็นครับพอเบรกขึ้นมาให้เห็นนั่นหมายความว่ารับนี้ครับมีนัยยะสำคัญนะครับก็คือในส่วนของ ดับเบิลยู สอง นะครับหรือถ้าเกิดมองที่ภาพ Day นะครับตอนนี้คือในส่วนของ ดี สอง นะครับจุดนี้คิดว่าเป็นจุดที่ราคาทำโลและสร้างฐานราคาให้เห็นครับนะเพราะนั้นโอกาสของคนที่จะเก็บหน้าลองตอนนี้กำลังเริ่มมาให้เห็นมีแสงเข้ามาให้เห็นอยู่บ้างเพราะนั้นอาจจะเป็นการ sideway แต่ก็ไม่ได้เป็นการ sideway ที่ลึกไปกว่านี้ละนะครับแต่จะเป็นการที่ยัง sideway อยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้กินเวลานะครับอย่างที่ผมบอกว่ามีโอกาสนะครับกินเวลาของพักการพักฐานนะครับผมพูดถึงการพักฐานทั้งหมดนะครับจะกินเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนตอนนี้การพักฐานเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วนะครับเพราะนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับอีกสักประมาณสองเดือนเป็นไปได้แต่ถามว่าอย่างที่ผมบอก หนึ่งถึงสาม เดือนเข้าใจเข้าใจคำว่า หนึ่งถึงสาม เดือนก่อนนะ หนึ่งถึงสาม เดือนคือเริ่มต้นตั้งแต่จุดที่ราคาย่อลงมาตรงมันอาจจะพักแค่เดือนครึ่งอาจจะพักแค่สองเดือนหรืออาจจะพักแค่เดือนเดียวกระชากขึ้นเลยได้หมดนะครับไซเคิลมันคือ หนึ่งถึงสาม เดือนสัญญาณการเตือนมาให้เห็นแล้วคือการเบรกกรอบ sideway down สี่ชั่วโมงออกมานี่เป็นสัญญาณนะครับที่เหลือคือกลยุทธ์ละในภาพรวมเรามองภาพนี้ละภาพเดิมที่เรามองว่าเป็นการ sideway down เรารอฐานเราหาฐานเราไม่รู้ว่าฐานจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนตอนนี้เริ่มมองให้เห็นลางๆว่าไอ้จุดต่ำสุดอะก็คือการกระชากลงไปคือ low ของช่วงเดือนที่แล้วนะครับอยู่บริเวณ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่ลงไปทดสอบนั่นแหละคิดว่าจะเป็น low สุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นพอเกิดตรงนี้เกิดขึ้นครับที่เหลือคือการรอการตั้งฐานใหม่ในการที่จะฟอร์มตัวเป็นทิศทางการขึ้นนะครับเราเห็นสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมครับในช่วงนี้แหละคือช่วงที่พักฐานแล้วก็รอการเบรกเท่านั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่เบรกออกมาเราเริ่มมองหาแนวรับและเก็บของเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวยังไงก็สำหรับใครอยู่ในห้อง member นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าในส่วนจุดไหนที่ ผมได้เก็บของบ้างนะครับเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเอาเป็นแนวทางอย่าถึงเป็นขนาดแบบเฮ้ยฉันเข้าเลยอย่างที่ผมบอกแหละว่าออเดอร์ผมเล่นผมยังเก็บแบบไม่ได้ overtrade ต้องค่อยๆเก็บไปนะครับแต่อย่างค่อยๆเก็บอย่างผมเองก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะเพราะนั้นเราก็ยังค่อยๆเก็บกันไปอยู่นะครับจังหวะไหนเราได้แบบเก็บสะสมเยอะๆแล้วกราฟวิ่งจริงๆเนี่ยมีโอกาสกระชากถึงสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะจังหวะแบบนั้นเนี่ยเราก็รอกันอยู่นะครับเวลาพลาดเราก็พลาดเล็กน้อยเท่านั้นเอง stop loss เราสั้นๆถูกไหมแต่เวลาเก็บก็กินคำใหญ่เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยอัปเดตสำหรับ member แล้วกันครับเดี๋ยวแจ้งเข้าไปในห้องแล้วกันนะอ่ะมาที่ภาพของสี่ชั่วโมงครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเราเห็นสัญญาณการเบรกขึ้นมาตอนนี้ต้องบอกว่าเอาล่ะแม้จะเบรกขึ้นมาไม่ได้ยืนก็จริงนะครับเบรกขึ้นมาไม่ได้ยืนก็จริงแต่เราจะเห็นการขยายกรอบเนี่ยขึ้นมาอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับการขยายขึ้นมาแบบนี้แน่นอนว่าเทรนด์ก็ต้องมีการปรับมีการอัปเดตออกมาอาจจะเป็นการ sideway down แต่เป็นการ sideway down ที่ไม่ได้รุนแรงไม่ได้หนักละเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่าในส่วนของ ดี สอง เนี่ยแหละ คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะเพราะฉะนั้น ดี สอง ไม่น่าหลุดจะเล่นยังไงราคาจะวางกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ไหมอ่ะตั้งกรอบใหม่วางสามเหลี่ยมใหม่แล้วไปเบรกกันเดือนหน้าได้ไหมก็ได้อย่างที่ผมบอกตอนนี้ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยผมมองว่าให้น้ำหนัก sideway นะครับเพราะนั้นอันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองประมาณนี้สัปดาห์ที่สามประมาณนี้สัปดาห์ที่สี่ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นราคามีโอกาสสร้าง pattern แบบไหนขึ้นมาได้บ้างทำสามเหลี่ยมนี้กินเวลากันสัก สองถึงสาม สัปดาห์ละอ่ะสองสัปดาห์ละอ่ะต่อมาครับมาสร้างแพลตฟอร์มการ sideway ต่ออ่ะมีการยกเบรกขึ้นมาครับแล้วย่อลงมาทดสอบแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ถ้าในส่วนของ ดี สอง นะครับรับอยู่จริงนะครับ low ต่ำสุดตรงนี้ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ไม่ควรหลุดแล้วนะครับอาจจะมีการสร้างฟอร์มสร้างฐานแบบนี้ขึ้นมาได้ครับเป็นการ sideway ออกข้างแทนครับนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าตอนนี้จังหวะการเบรกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้เป็นการขึ้นเสียเดียวเพราะถูกภาพเดือนกดไว้อยู่ที่เทกันมาก่อนหน้านี้แหละไอ้นี่แหละคือภาพเดือนที่กดเอาไว้เพราะนั้นกินเวลาบ้างอยู่แน่นอนนะครับซึ่งจากจุดนี้ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดแค่นี้ดีคือ sideway ออกข้างแค่นี้ดีครับแต่ไม่หลุดกว่านี้นะต้องไม่หลุดกว่านี้นะแล้วฟอร์มตัวกระชากขึ้นมาได้อันเนี้ยหลังจากที่เบรกขึ้นมาได้ครับมองเป้า สองพันสองร้อย ครับ แต่ถ้าในกรณีที่อุ้ยไหลลึกเลยครับไหลซึมให้ระวังครับการ sideway ระดับเดือนจะกลับเข้ามาในธีมนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่แนวรับด้านล่างเนี่ยกรอบด้านล่างมันมีลงไปได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะยังไม่คุยภาพนั้นนะครับเพราะว่ายาวเกินไปเดี๋ยวไว้คุยอัปเดตในภาพเดือนละกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมในในวันวิเคราะห์อัปเดตวันนี้ผมอาจจะพูดให้ยาวนิดนึงเพราะว่ามันมีสัญญาณที่มันเปลี่ยนที่มันนอกเหนือจากปกติเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นผมจะอัปเดตตัวนี้ให้ก่อนในระหว่างวันในระหว่างสัปดาห์นะครับนะเดี๋ยวยังไงจบสัปดาห์แล้วเราต้องไป ลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาพใหญ่ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ภาพสี่ชั่วโมงการเบรกออกมาเมื่อสักครู่นะครับผมมองว่าเป็นการเบรกส่งสัญญาณครับต้องบอกว่าเหมือนเป็นเป็นแท่งนำร่องแหละแต่ก็ยังไม่ได้ไปเสียทีเดียวนะครับแต่แค่หยุดและชะลอการ sideway down ลงไปเท่านั้นแล้วก็จะฟอร์มตัวคิดว่าจะออกข้างแหละนะครับออกข้างกันแล้วเดี๋ยวรอดูการเบรกขึ้นมานั่นแหละครับก็จะเป็นการหาจังหวะเก็บของกันอีกครั้งหนึ่งในต้องบอกว่า long term ในระดับที่จะเป็น wave ผมจะเล่นทั้ง wave ของ wave day นะครับก็คือเล่นทั้ง wave ยังไงต้องบอกว่าอันนี้คือ wave หนึ่งนะครับอันนี้เราเปิด time frame สี่ชั่วโมงเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น wave ของ day wave หนึ่งนะครับอันนี้เป็น wave wave หนึ่งครับนะอย่างที่ผมบอกผมอนุมานให้อันนี้คือ wave หนึ่งอันนี้คือ wave สองไม่อ้างอิง Elliott Wave นะครับผมไม่ได้ใช้ทฤษฎี Elliott Wave นะครับผมใช้อีกทฤษฎีหนึ่งนะครับซึ่งผมหลักๆผมจะมาทางทฤษฎีดาวนะครับเรื่องของ Market Cycle ซะมากกว่านะครับตอนนี้มองว่า wave หนึ่งเนี่ยมันเป็นการ wave ตั้งฐานขึ้นมาแล้ว wave สองเป็น wave พักตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าไอ้ wave สองเนี่ยมันจะจบแบบไหนจะมารูปแบบยังไงแต่สิ่งที่เรากำลังรอคือ wave สามครับไอ้ wave สามนี่แหละเรามองระยะกันลักษณะคล้ายๆกับ wave หนึ่งครับคล้ายๆกับคลื่นที่หนึ่ง wave นี้แหละที่เราจะหาจังหวะแล้วก็เก็บของกันและถือกันทั้งเทรนด์ลักษณะเหมือน wave ที่ผ่านมานั่นแหละครับใครอยู่จำกันได้ก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเราถือกันมาทั้ง wave เลยกันนะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของคลื่นที่สองเรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะพักตรงไหนจะสุดตรงไหนแต่เนี่ยแหละไอ้แถวๆนี้นะครับจะมายังไงเท่านั้นเองช่วงนี้ต้องบอกว่าเห็นสัญญาณการหยุดเลือดหยุดไหลนะครับจากการ sideway down ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยต้องบอกเริ่มครับทีนี้เริ่มฟื้นตัวแล้วนะก็ต้องมาวางกลยุทธ์มาอ่านกราฟมาอ่านอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดมองภาพโดยรวมให้ง่ายขมวดภาพเข้ามาให้ง่ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกละมองภาพแท่งเทียนระดับเดือนจะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับคือเดือนที่แล้วส่งสัญญาณพักอ๋อพักงั้นผมให้เมษาพักฐานละกันไปขึ้นกันช่วงพฤษภาได้ไหมถ้าเมษา sideway ได้พักฐานได้หยุดได้ชะลอการลงตัดสัญญาณการลงที่ส่งเข้ามาในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาด้วยการ sideway เดือนพฤษภาหรือมิถุนาครับที่จะมีโอกาสบวกกันต่อได้นะครับคิดว่าจะวิ่งในแดนบวกกันต่อได้แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเดือนเมษากระชากขึ้นเลยได้ไหมมันมีครับแต่ผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยละกันเอาเป็นว่าภาพของเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยให้ sideway กับ uptrend เอาไว้นะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสุดสัปดาห์เรามาอัปเดตภาพนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเริ่มเห็นสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับขาขึ้นในรอบยาวนะครับแต่ว่าในรอบสั้นอย่างที่ผมบอกแหละว่าให้ภาพของการ sideway ออกข้างนะครับยังเป็นภาพของการ sideway ออกข้างเพราะฉะนั้นคนที่เล่นสี่ชั่วโมงนะครับเล่นอาจจะมีการเก็บในกรอบครับแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อย ยังอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ควรหลุดด้วยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ควรหลุดด้วยเพื่อจะยังยันภาพของการเป็นทิศทางที่ต้องบอกว่าหยุดการ sideway down นะครับแล้วก็เตรียมฟอร์มฐานขึ้นมาเป็นทิศทางการขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมจะให้แนวรับสุดท้ายคือ หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบ นะครับก่อนที่จะถ้าหลุดอ่ะเราต้องเปลี่ยนภาพกันครั้งใหญ่เลยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดเอาอยู่ได้นะครับก็ยังเป็นภาพที่ผมมองนะเพราะนั้นคนเล่นสี่ชั่วโมงให้กรอบนี้ไปก่อนครับแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ครับกรอบค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาด้วยการที่อาจจะต้องใช้ชั่วโมงนะครับในการช่วยดูอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพของชั่วโมงครับกรอบเหวี่ยงค่อนข้างกว้างนะครับยังไงกรอบกว้างนะแนวรับนะครับแนวรับของชั่วโมงผมให้สามระยะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับเป็นต้านบนนะครับต้านกลางๆต้องบอก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ครับแล้วก็รับสุดท้าย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ทีนี้เราจะมองเล่นภาพยังไงผมให้ภาพแบบนี้ครับถ้าราคายังอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าราคายังอยู่ตรงนี้นะครับกรอบด้านบนยังให้ในมุมมองของการเล่น sideway ก็คือ short ในโซนบนนะครับโดยที่ไม่ควรเกิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับจังหวะอย่างที่ผมบอกกลยุทธ์ของการเล่นในกรอบ sideway นะครับเล่นในกรอบราคาลงมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายทิ้งได้แล้วนะครับไม่ต้องรอให้สุดกรอบถึงขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับอาจจะยัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ขายไปก่อน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ขายไปก่อนเล่นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรอบราคาพอนะครับในทางกลับกันครับในกรณีของการที่เล่นในฝั่งรับนะครับเข้ามาบายนะครับยกตัวขึ้นมาครับสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรอบก็ขายทิ้งเช่นกันครับอย่างที่ผมบอก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านนะครับสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับหรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ขายไปก่อนเล่นไซด์เวย์ในกรอบนี้ไปก่อนครับนะอันนี้ภาพของคนเล่นสั้นนะครับในระดับชั่วโมงนะแต่ถ้าในกรณีลงมาแล้วพลาดแล้วหลุดครับหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ลงมานะครับไปเจอกัน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ครับสามารถที่จะ follow sell ลงมาครับอาจจะวางจุดตัดขาดทุนสัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ครับแล้วก็เป็นเก็บไปเก็บเป้าหมายนะครับอย่างที่ผมบอกกลยุทธ์เดิมไม่ต้องสุดทางไม่ต้องสุดกรอบครับเอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขายทิ้งไปก่อนนะครับอาจจะสัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ขออภัยครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับก็ขายทำกำไรและลงมาเล่นในกรอบล่างแทนนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ของช่วงนี้ละกันนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ยังยังให้น้ำหนักนะครับว่าจะไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนสำหรับคนเล่นสั้นสำหรับคนเล่นยาวเป็นสัญญาณที่ดีครับที่เราได้เห็นการเบรกตรงนี้ออกมานะครับก็ยังให้น้ำหนักที่ภาพยาวมีโอกาสกลับตัวขึ้นภาพในระยะสี่ชั่วโมงเดี๋ยวรอการ sideway ออกข้างให้จบก่อนเบรกเมื่อไหร่เรากลับมา follow กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำนะครับของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับก็ต้องปรับกลยุทธ์ช่วงนี้ต้องปรับกลยุทธ์กันพอสมควรนะครับอยู่ในช่วงการ sideway เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจกับการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกใครเล่นชั่วโมงอ่ะมันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้ในช่วงที่มัน sideway เป็นเรื่องปกติใครตามช่องมาผมคุยภาพนี้ตลอดนะครับคือมันนึกอยากจะกลับมันก็กลับได้โดยที่ฉันไม่สนนะฉันอยากจะกลับนะไอ้นี้คือภาพ sideway ในระดับแบบหนึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าในภาพรวมพอเราพอเราไปดูพี่ใหญ่นะครับอย่าง week อย่าง day เราก็จะเห็นการสร้างฐานการสร้างกรอบการหยุดการทำ low สุดท้ายเห็นการเบรกกลับมานะครับก็ต้องใช้ภาพใหญ่คนที่เล่นภาพใหญ่ก็ต้องใช้ภาพใหญ่ประกอบนะครับนะนี่จะเป็นจังหวะสัญญาณที่ต้องบอกว่ารอติดตามสำหรับขาขาระยะกลางยาวขึ้นมานะครับก็ยังให้น้ำหนักครับว่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นนะก็มีคอมเมนต์ว่าอ่ะเดี๋ยวผมลืมในส่วนของ bitcoin สำหรับคุณแพนใช่ไหมครับที่ขอ bitcoin เข้ามานะอ่ะมาที่ bitcoin ครับ bitcoin นะครับอย่างที่จริงๆมีเพื่อนสมาชิกถามมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับภาพของ bitcoin ผมให้ภาพนี้นะครับภาพของการ sideway up นะครับภาพของ bitcoin นะครับผมให้ภาพของการ sideway up นะครับโดยที่กรอบของราคานะครับเป็นการ sideway up ระดับ week อันนี้เป็นภาพระดับ week ว่าถ้าผมให้ราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาถึง หกหมื่น ได้นะครับเดิมทีเราก็เล่นกันตั้งแต่ฝั่งนี้ละนะครับที่มองกันว่าเอ๊ะจะน่าจะลงมาสัก สามสี่ หมื่นใช่ไหมตอนนี้ผมต้องบอกว่ามีโอกาสกลับขึ้นมา หกหมื่น แต่ทีนี้คำถามก็คืออาจจะย่อไหมนะครับโดยพฤติกรรมเดิมนะครับตรงนี้จะมีกรอบราคาอยู่นะครับในภาพของ week ตรงนี้นะครับก็คือมีการพักฐานอยู่บ้างนะครับถ้ามองดูตรงนี้มีการพักฐานมีกรอบราคาตรงนี้อยู่บ้างครับนะมีกรอบราคาตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการทดสอบแนวต้านนะครับเป็นการทดสอบแนวต้านที่ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์อยู่นะครับคือถ้าราคาขึ้นมายืนนะครับบริเวณสักสมมติขึ้นมายืนสัก ห้าหมื่น นะครับสมมติขึ้นมายืนสัก ห้าหมื่น เนี่ยต้องบอกว่าจังหวะที่จะย่อก็น้อยลงนะครับก็จะมีโอกาสที่จะลากขึ้นไปนู่นเลยครับบริเวณสัก หกหมื่น อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะลากขึ้นมา หกหมื่น ก่อนแล้วถึงจะย่อครับลาก หกหมื่น แล้วถึงจะย่อแล้วทีนี้แหละครับเวฟต่อไปเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสได้เห็น แปดหมื่น นะครับมีโอกาสได้เห็นแปดทำไมถึง แปดหมื่น นะครับอย่างที่เราดูในภาพนะครับภาพที่ผมยกตัวอย่างอยู่นะการ sideway เป็นลักษณะของการ sideway up นะครับไม่ได้เป็น sideway ออกข้างปกตินะครับเพราะฉะนั้นการยก low สังอ่ะการยก high นะครับสังเกตดูให้ดี high จะมีการปรับตัวยกตัวสูงขึ้นครับเดิมที่ปรับตัว high เดิมฝั่งนี้นะครับอยู่บริเวณสัก หกหมื่นสามพัน นะครับ หกหมื่นสามพัน นะครับซึ่งพอ high ครั้งที่ผ่านมานะครับ high ครั้งที่ผ่านมาก่อนที่จะลงมาเนี่ยมันขยับปรับขึ้นมาอยู่บริเวณสัก หกหมื่นเก้าพัน gap ตรงนี้อยู่ประมาณสัก หกพัน นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับขออภัยนะเพราะฉะนั้นก็อนุมานคร่าวๆครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น ประมาณนั้นสำหรับรอบก็คือเอาง่ายๆว่าเป็น wave นี้แหละเป็นขานี้แหละนะครับแต่ก็อย่างถ้าเกิดเราดูประวัตินะครับอาจจะกินเวลาอยู่พอสมควรนะครับสักประมาณครึ่งปีนะเพราะนั้นก็เอาง่ายๆว่าสักปลายปลายปีใช่ไหมสักปลายปลายปีแล้วกันสำหรับเป้า เจ็ดหมื่นห้าถึงแปดหมื่นครับ การย่อจังหวะย่อมีโอกาสไหมมีโอกาสอยู่บ้างครับเพราะเป็นการกลับขึ้นมาทดสอบใช่ไหมครับกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านหรือว่าเป็นแนวของเทรนด์นั่นแหละครับนะเพราะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าทดสอบแนวต้านอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดราคาหลุดขึ้นมา ห้าหมื่น ล้นขึ้นมายืนนะครับอันนี้ต้องทำใจเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันแถว หกหมื่น ก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยมาลุ้นจังหวะย่อใหม่นะครับแล้วพอย่อเสร็จก็ลุ้นเป้า บริเวณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นเป้าถัดไปนะครับในการเก็บรอบของ bitcoin นะครับภาพมันเป็นภาพนี้อยู่นะแต่ว่ายังไงก็ยังไม่รู้ว่าราคาจะเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องตามดูนะครับสำหรับในส่วนของ bitcoin ที่คุณแพนขอเข้ามานะครับจากในส่วนของห้องซูมนะโอเควันนี้ก็คงจะต้องขอฝากเราพบกันใหม่ในพรุ่งนี้รอบเช้านะครับก็ยังไงเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำก็สามารถกดลิงก์เปิด ไลน์ อ่าลิงก์ ไลน์ แอดกันเข้ามาได้หรือแอด ไลน์ แอดกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ลิงก์ได้อยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันแล้วนะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆหรือเงื่อนไขใดๆนะครับก็เข้ากลุ่มฟรีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ